วันนี้เราจะสอนเดินทางโดยการใช้ Google Map เช่น เรายกตัวอย่างว่าเราจะเดินไปทางไปเดินทางไปร้านอาหารไทยที่ชื่อว่า Orchid ทีนี้มันจะให้เลือกว่าที่ปัจจุบันเราอยู่ที่ไหน เราก็เลือกว่าสมมุติว่าที่ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายของเอเชียที่ชื่อว่าสแกนเอเชีย เราก็จะใส่สแกนเอเชียไปเป็นจุดหมายของเราณปัจจุบัน และทีนี้ปลายทางก็คือร้านออคิดนั่นเอง แล้วก็กดทีนี้มันก็จะมีเลือกว่านั่งรถเมล์หรือเดินไปอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้านั่งรถเมล์มันก็จะใกล้เกินมันก็ไม่ไม่ต้องนั่งไม่มีสายที่มันไปถึงข้างหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลือกเดินไป เนี่ยมันพอเรากดเดินใช่ไหมมันก็จะมีแผนที่ขึ้นมาเลยว่าเนี่ยเราต้องเลี้ยวไปทางนี้นะ เสร็จแล้ว เนี่ยเดี๋ยวไปทำตามลูกศรตรงจุดสีขาวคือจุดเริ่มต้น พอไปไปตามลูกศรเนี่ย พอถึงหัวมุมแล้วก็เลี้ยวขวาไปแล้วก็ตรงไปสุดเลยเนี่ย เราก็จะถึงร้านอาหารออคิดซึ่งอยู่ทางขวามืออย่างเงี้ย คือเราก็ไปแบบเดินทางได้ง่าย ๆ เลยอะ่ะ เพราะว่าในแผนที่มันจะบอกเราหมดว่าเราต้องเลี้ยวตรงไหนอะไรยังไง เราดูตามรูปถนนตามตึกตามอะไรในแผนที่เราก็จะไปถูก ทีนี้เราลองเปลี่ยนไปที่อื่นบ้าง อ่ะ ลองไป เอช แอนด์ เอ็ม สาขาคาร์ลโยฮันกาตาแล้วกันเนาะ จริงๆมันมีหลายสาขามากเลยอะ ก็ลองจิ้มมาสักอันหนึ่ง ทีนี้มันก็จะแบบมีทางให้เลือกว่าเราจะเดินไปทางสีน้ำเงินหรือทางสีเทา ถ้าสีน้ำเงินมันก็จะเร็วที่สุดเขาก็จะแนะนำทางสีน้ำเงินใช้เวลาประมาณหกนาทีอะไรเงี้ย ถ้าเดินทางสีเทาอันนี้ก็จะเจ็ดนาทีหน้าอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็เดินไปตามถนน แล้วพอถึงทางแยกมันก็ให้เลือกอีก เราก็เลือกได้ คือมันเราก็จะเห็นตามทางโค้งของถนนเนี้ยไปง่ายละ มีอนุสาวรีย์เล็กๆเป็นจุดสังเกตอะไรเงี้ย เราก็แบบเดินทางได้ง่ายเลย จุดหมายปลายทางก็อยู่ตรงเนี้ยตรงสีแดง มันก็จะขึ้นมาบอก อ่ะทีนี้เราลองไปอันที่มันไกลขึ้น ดูซิว่าเขาจะแนะนำว่าเราขึ้นรถเมล์ไปไปไง เดินไปยังไง อ่ะ ไปลองกดไปฟอกเนอร์พาร์ค ทีนี้มันก็จะบอกว่าถ้าเราเดินไปเนี่ยประมาณ สี่สิบ นาที ถ้านั่งรถเมล์ไปประมาณ ยี่สิบ นาที มันก็ไม่ได้ไกลมากจริงๆ มันเดินได้ประมาณ สาม กิโล มันก็จะถึงเลยเนี่ยไปทางสีน้ำเงินเนี่ย สบายๆ อากาศเย็นๆ เดินได้ ไม่เหนื่อย ออกกำลังกายไปในตัว หรือเราจะลอง ลองกดดูว่าเราจะนั่งรถเมล์ยังไง ทีนี้เราก็ลองกดดู มันก็แนะนำมาว่าขึ้นสาย สิบสอง ได้เป็นรถราง หรือไอ้สีแดงๆเนี่ย อันที่สามเนี่ยจะเป็นรถ รถบัส อันที่สองจะเป็นรถไฟ แล้วก็มาต่อรถบัสอีกทีหนึ่ง แต่เราเลือกลองเลือกสายสิบสองมันก็จะบอกว่ามันจะไปตามทางนี้แหละแล้วมันก็จะแบบ บอกว่าเราอ่ะจากจากจุดที่เราอยู่จุดแรกอ่ะต้องไปเดินตามทางเส้นปะนะเพื่อไปตรงป้ายรถเมล์ที่อยู่ตรงจุดเชื่อมกันระหว่างเส้นปะกับเส้นตรงเนี้ยสีฟ้า ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ที่ชื่อว่าสตูกาตะ เสร็จแล้วมันก็จะแบบเนี่ยเราก็กดดูได้หมดเลยว่าเราต้องนั่งไปกี่สถานีกี่ป้ายนะมันก็บอกมาว่าเนี่ยมีสิบเอ็ด stop นะ แล้วเราก็กดดูได้ว่ามันชื่ออะไรบ้างเราก็ดูดูชื่อว่าถึงยังจะได้รู้ว่าลงเมื่อไหร่บนรถเมล์เนี่ยมันจะมีชื่อป้ายบอกหมดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องห่วงว่าเราหลงทางมันเป็นไปไม่ได้มันมันเดินทางง่ายมากปลายทางคือ Frognerplass ให้เราลงที่ป้ายที่ชื่อว่า Frognerplass พอเราลงแล้วเราก็เดินไปอีกแค่ประมาณ เนี่ยนิดหน่อยเองอ่ะมันก็จะถึงแล้วแต่จริงๆป้ายเนี้ยมันอยู่ติดกับขอบสวนเลยนะจริงๆเราเข้าประตูข้างๆมันก็จะถึงถึงสวนเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะ connect connect ไปที่หน้าหน้าสวนตรงประตูใหญ่ก็เดินไปอีกนิดนึงเท่านั้นเอง